โอเค ถ้าเป็นที่ลำไส้ใหญ่คืออะไรคะโค้ช หมายถึงว่าเป็นมะเร็งที่ลำไส้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นมะเร็งที่ลำไส้เนี่ย สิ่งแรกเลยนะคะ ให้คุณกลับมาดูที่จักระ มันสัมพันธ์กันตั้งแต่จักระที่2 สัมพันธ์กันกับจักระที่1ด้วย 1 2 3 ตรงนี้นะคะ มันก็จะติดกัน ลำไส้ใหญ่เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับ การที่คุณมีความเชื่อมั่นในตนเองมากแค่ไหน บางคนแสดงออกว่าดูเหมือนจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก แต่ข้างในลึกๆจริงๆแล้วเป็นคนที่โลเลลังเล อันนี้ไม่ทราบว่าถูกต้องไหมคะ ยังไงก็คนที่คอมเมนต์มาช่วยตอบโค้ชหน่อยนะคะว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่าโค้ชก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าทฤษฎีนี้มันใช้กับทุกคนได้หรือเปล่า แต่ถ้าโค้ชตอบตามที่เรียนมานะคะ มะเร็งลำไส้ใหญ่จะมีความสัมพันธ์กัน กับเนี่ยค่ะ คือความ ลังเลใจโลเลใจเป็นส่วนใหญ่มันไม่ใช่แบบตลอดเวลา แล้วก็ต้องรอให้คนอื่นมา ตัดสินให้ หรือตัดสินใจไปแล้วฉันก็แบบเปลี่ยนใจแบบไม่มั่นใจกลับไปกลับมาเป็นอย่างนี้ แล้วทุกคนที่มาปรึกษาโค้ชที่เป็นมะเร็งลำไส้จะเป็นแบบนี้กันทั้งนั้นเลยค่ะ ต้องเปลี่ยนค่ะ ไม่ทราบว่าคนที่ถามมายังอยู่ไหมคะ ยังไงช่วยตอบโค้ชหน่อยค่ะว่ามันใช่ไหม ทฤษฎีนี้ใช่หรือเปล่า